สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ ก็มีเหรียญแปลกชนิด1 บาท มาให้ ติดตามรับชมอีกเช่นเคย ก่อนที่จะไปชมคลิป เหรียญแปลก ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้มีโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญแปลกชนิด1 บาท เหรียญนี้ ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของจำนวนการผลิต เยอะอยู่แล้ว นะครับ เรื่องราคาซื้อขายก็ยังไม่มีความนิยม นะครับพบเจอเหรียญแปลก ก็อยากจะ เอาเหรียญแปลกมา เผยแพร่ ให้ เพื่อนๆคนชอบเหรียญได้ติดตามรับชมกัน นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเกิน ตรงชอช้าง ชอช้างจะมีเนื้อเกิน แล้วก็ตรง ปลายหางชอช้างก็จะมีจุด เนื้อเกินอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นเม็ด เล็กๆนะครับสวยงามมาก นะครับสังเกตดีๆนะครับ ถึงจะเห็น ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2550 นะครับ คำว่า ประเทศไทยก็ปกติแต่พ.ศ. กับตัวเลขนะครับตัวหนังสือจะแตก นะครับแปลกตรงสระอาก็จะมีเนื้อเกิน นะครับช่อฟ้าก็ จะ แตก มองไม่ชัด นะครับตรงนี้ก็จะมีความสวยงามนะครับขอบด้านล่าง จะมีความสวยงาม เหรียญนี้ก็ไม่มีการซื้อขาย ไม่มีราคาไม่มีความนิยม เพียงแต่เป็นเหรียญแปลกก็เลยเอามาให้ เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ